ลงบิดบัตเตอร์ตัวนี้ครับ ว่ามันผสมบิดแดง สวยนะตัวนี้ เขากำลังเปลี่ยนอยู่ เออ พอหอยะหอยะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้คือได้สายสดใสมาใช่ไหมเนี่ย หอยะพ่อกันอยู่ตลาดนะบ้าน นะบ้านอย่างนี้บ้านข่าวเนาะ ครับบ้านข่าวตัวกระเช้าวันวันอย่างอะวันวันพุธ วันพุธที่ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเท่าไหร่ละคู่เนี่ยห้อย
ตัวนี้หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นห้าร้อยตกตัวเท่าไหร่
ตัวละ
ตกละ
พันสอง
ห้าพันสองร้อย ผู้กับตัวแม่เดีย
ตัวผู้กับตัวแม่ครับ
อืมอันนี้ผู้ ขายยกคู่ด้วยเดียว่าแยกเดีย
เป็นคู่เลยครับมันมานำกันไหม
อืม ผู้เป็นสายหูหน่อยนึงเนาะ หมื่นกับห้าร้อย อายุประมาณจากเดือนแล้วนี่หอยยาเอ้ยนะ ห้าเดือนได้ยังนี่สามเดือน
หกเดือน
เตี้ยเท่านู้นมาตีเนี่ย เอาหอยยาบอกเบอร์ไอ้นะมา
ศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดครับหอยยะ เอาหอยยะคอยมันหมานครับประมาณสี่สี่ถึงห้าเดือนนั่นแหละครับเนี่ย
ครับประมาณนั้น
ออกแม่น้ำแล้วเจ๊เนี่ย
โดนแล้วครับ
เดี๋ยวออกโดนแล้วเนาะ บอกเอวเราตัว
บอลผมว่า
อืม
ขายอะไรหมู คู่เดียว
ขายคู่
ตัวเดียวกันเลยครับ
ตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวเท่าไหร่ตัวเดียวว่าเราฟังดู
ตัวเดียวกับ ตัวแม่กับ
ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ป้าเป็นไรมือไม่ได้เห็นเห็นหน้าไปไหน
โอ้มันติดงานไปเลยนะหัวหน้า
เตี้ยภารกิจหลายเตี้ย
ครับ
ได้อย่างมาวะเนี่ยเอา
ได้มาแม่ลูกเลยครับ
ป้าถั่วป้าต่างๆกันเด้อว่าเตี้ยเนี่ย
ครับ
คืองามเท่เนี่ย
งานแน่อยู่ดอกหัวหน้า
<laughs> ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยแม่แม่
ตัวเมียครับ
ลูกเขาอ่ะ
ลูกของตัวเมียครับ
ลูกแรกว่าเขาวง
ลูกสองครับ
โอ้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวแรกเนาะ
สนใจวะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้องเปิดไว้เท้าสาม
เออเอาไปถามไปขายที่เนี่ยไปผมไทยเองเราไปขายไปขายงัว สองหมื่นสามพันครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกโกโก้ของเราอยู่นี่ครับ
คือมันมันอยากแมง
ลูกงามอยู่สองหมื่นสามพันครับ ลูกสีแดง เอาแยกบอกไว้นะ
แยกกับแพง แยกกับแพง
นี่ลองไว้สองหมื่นสามพันครับ แม่กับยาวอะไรที่ดีต้องนี่ลูกแรก ผมท้ายเราเดี๋ยว พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปน้ำเห็นตรงมืดๆตรงนี้มันบังแดด บรรยากาศอยู่ด้านหลังตลาดครับฝั่งนี้ ในห้อยเขามาหลายคือเก่าแล้วครับ การซื้อการขายคึกคักครับท้ายปีตลาด ครับพ่อห้อยหนุ่ย ห้อยหนุ่ยตัวเนาะ
ห้วยยุ่ย
ห้อยยุ่ย <laughs> เอาไว้ตัวเนี่ย
นี่เอามาสองตัวครับ
ได้ขายแล้วเดี๋ยว
ครับขายง้อผูกตัวหนึง
โอ้อันนี้เป็นแม่ยังเนี่ยแม่แม่จามเดียว
จามครับ
โอ้สายแก่ตัวเนี่ย จากปีแล้ววุ้นเนี่ยเนาะลูก
ลูกสี่ตัวหาตัวได้หรอครับ
โอ้ลูกสี่ตัวแล้วปาตีตัว เปิดไปเท่าไหร่เนี่ยเอาไปขุนตัวเนี่ย
ครับเปิดไว้สิบห้า
โอ้โอ้ผมเห็น สิบหมื่นห้าพันเนี่ย
ครับ
อืม เอาบอกเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์สองเก้าสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้า
หมื่นห้าพัน โอ้สายบามันใหญ่ครับเบิ้งตัวนี้ครับไทยเบิ้งครับพี่น้อง ของใครบุเนี่ยไม่เห็นเจ้าของเขาเลย สายใหญ่สายใหญ่ไม่เห็นเจ้าตัวเขา ถ่ายให้เบิ้งครับ อะ สี่หมื่นห้าพันพ่อพันตอนเนี้ย มันท่าแสงเนาะ ลุงน้องให้จอนครับเสีย สวย แม่สาวแล้วครับสูงประมาณร้อยยี่ ร้อยสามสิบถึงดูครับเนี่ย ประมาณชนปีหัวโลน แข้งดูขา สวัสดีครับ
สวัสดี
เท่าไรงามๆนั่นน่ะ
สิบแปด
หมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพัน
แม่สาวเนี่ย
แม่สาว
เออเอาบอกเบอร์ให้ผมดู
ศูนย์แปดสี่เจ็ดสองเก้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่
ครับ ครับพ่อจอนหมื่นแปดพันเนาะ
หมื่น
หัวโล้น
หัวโลน
อืม
ลูกสามหนึ่ง
ตัวลูกสามหนึ่งสวยๆเลย
สวยๆ
หมื่นแปดพัน หมื่นแปดพันเนาะ
หมื่นแปด
ครับครับเอาขอบคุณครับผมเอามาตัว
สี่ตัว
ขายหมดแล้ว
ขายสามละ
เออเยี่ยมเยี่ยมเอาขอบคุณครับ ลูกสามหนึ่งครับ หมื่นแปดครับราคาร่องครับ ของพ่อจรครับตัวหาเราเด้อครับเด้อเนี่ยสายงามงามของเรา ครับเมื่อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ เบิ่งว่าตรงนี้ ป๋า ป๋า คุณจะออกเนี่ย นี่ของพ่อจีเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย ฮะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับเพิ่นราคาครับ เอาไทยเบิ้งครับเพิ่นทองไว้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ งัวงามงัวงาม ครับพี่น้อง เมื่อนี้กับเบิ้งบรรยากาศอย่างเดียวพี่น้องไม่ค่อยได้ถ่ายหลายมาได้ดอก ถ่ายบรรยากาศเอาเบิ้งเอาครับ ก็ได้ซื้อราคากันดีดีอยู่ครับ คนหลายคือเก่าไทยตลาด ไทยปี ชมความงามสาวแม่สาวเนี่ยนายกยกแก้วแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย วันนี้เบิ้งเพลินๆนะพี่น้องเด้อ